สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและหากท่านชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะมารับฟังกันเลยค่ะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะเป็นยังไงบ้างโดยภาพรวมนะคะในช่วงเดือนนี้มีเรื่องอยากจะขอเตือนค่ะก็คือว่าให้ท่านระมัดระวังคนที่จะเข้ามาหาท่านให้มากๆโดยเฉพาะคนที่เข้ามาหาท่านและเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะคะขอให้ท่านระมัดระวังท่านมีดวงจะถูกหลอกถูกโกงและโดนเอารัดเอาเปรียบขอให้ท่านมีสติในทุกๆเรื่องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจว่าท่านจะทำหรือไม่ทำจะช่วยหรือไม่ช่วยอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะในช่วงเดือนนี้นะคะท่านมีสิ่งที่โดดเด่นจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าก่อนอื่นเรามาเริ่มที่การงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้งานจะนำพาข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้ท่านท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับงานค่ะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีมีความเฮงเกิดขึ้นการงานของท่านจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะงานมีความคืบหน้าและสามารถคาดหวังผลประโยชน์ต่างๆจากงานที่ท่านกำลังทำอยู่ได้เลยค่ะสมมุติท่านทำธุรกิจหรือว่าค้าขายและช่วงนี้ท่านหวังผลกำไรจากการทำมาค้าขายจากการทำธุรกิจท่านจะขายดีมีลูกค้าเพิ่มนะคะลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาให้ท่านจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆพลิกแพลงการขายหรือว่าปรับเปลี่ยนการขายได้ยิ่งดีค่ะท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นนายหน้าคนกลางอสังหาช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีชื่นใจค้าขายดีมีผลกำไรนะคะช่วงนี้จุดเด่นของชาวราศีเมถุนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปากมีเสน่ห์ปากจะพารวยพูดคำนี้ไม่ผิดนะคะเพราะว่าไม่ว่าท่านจะพูดคุยเจรจาเรื่องอะไรก็ตาม โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะเช่นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปทำงานอสังหาบ้านที่ดินต่างๆในช่วงระยะเวลานี้หากท่านได้เจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่ท่าน ควรจะได้หรือว่าพูดคุยขายงานมักจะประสบความสำเร็จค่ะค้าขายถ้าท่านคุยกับลูกค้าเองลูกค้าจะชอบและตัดสินใจซื้อสินค้าท่านง่ายขึ้นช่วงนี้พูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะคะพยายามพูดคุยด้วยตัวของท่านเองนะคะอย่าใช้ให้คนอื่นทำแทนหรือว่าคุยแทนโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์จำนวนเยอะๆหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับงานและเงินเงินทองทองช่วงนี้วาจาของท่านโดดเด่นคำพูดดูน่าเชื่อถือคนฟังจะคล้อยตามและเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้งานของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้นยุ่งวุ่นวายขึ้นเวลาส่วนตัวจะลดน้อยลงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านเพิ่มขึ้นชัดเจนมากบางท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปท่านจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นหรือว่าทำงานแทนคนอื่นชั่วคราวนะคะเป็นช่วงที่คนรอบข้างค่ะมักจะนึกถึงท่านหากมีงานใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีใครงานล้นมือจะโยนงานมาให้ท่านช่วยทำหรือบางครั้งเขาทำงานหลุดตกหล่นทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขเองได้เขาจะนึกถึงท่านเขาจะมาขอร้องให้ท่านช่วยนะคะและท่านจะโดนใช้ไหว้วานบ่อยมากๆจากคนรอบข้างที่สำคัญอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นท่านจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดบางท่านก็จะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบตลอดเดือนกรกฎาคมนี้และท่านใดที่ทำงาน ประจำในช่วงเดือนนี้ท่านมีดวงจะได้ทำงานล่วงเวลาหรือว่าวันหยุดไม่ได้หยุดต้องเข้าบริษัทเข้าออฟฟิศหรือว่าต้องหอบงานกลับไปทำที่บ้านแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะไม่เหนื่อยฟรีนะคะทุกๆอย่างที่ท่านลงมือทำ จะตอบแทนด้วยทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเกียรติยศชื่อเสียงหรือว่าจะเป็นคำชื่นชมท่านจะไม่เหนื่อยฟรีนะคะช่วงเดือนนี้ค่ะหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆจะเข้ามามีดวงได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่หรือว่างานชิ้นใหม่จะมีคนที่ท่านรู้จักเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะช่วงเดือนนี้งานของท่านจะเข้ามาเยอะและต่อเนื่องขอให้ท่านนั้นมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆที่สำคัญการทำงานของท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ทุกๆขั้นตอนของการทำงานจะต้องมีหลักฐานหนังสือสัญญาหรือว่าพยานรู้เห็นนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่รับผิดชอบงานที่ตำแหน่งสูงๆงานที่สำคัญสำคัญค่ะช่วงนี้ระวังจะทำงานผิดพลาดงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะทุกๆขั้นตอนของการทำงานเน้นย้ำว่าท่านจะประมาทไม่ได้เลยค่ะช่วงนี้งานยุ่งและเยอะแต่ผลงานของท่านออกมาดีและโดดเด่นมากๆคนจะชื่นชมและจับจ้องจะมีการเดินทางบ่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะมักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะช่วงเดือนนี้จะมีเรื่องราวอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับท่านนะคะดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยกำลังจะแย่ก็มักจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นเข้ามาช่วย ฉะนั้นขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์ และที่สำคัญหมั่นทำคุณงามความดีนะคะ ใช้บุญเก่าหมดไป จะต้องทำบุญใหม่เข้ามาทดแทนค่ะ ช่วงนี้หากท่านมีไอเดียในการทำงานหาเงิน จงลงมือทำ เพราะท่านจะมีความคิดที่ลื่นไหล ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงเดือนนี้ชาวราศีเมถุน ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ หากที่ผ่านมาท่านไม่ค่อยจะมีโชคมีลาภ ไม่ค่อยมีข่าวดีเข้ามามากนักนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เช่นบางครั้งก็จะมีคนช่วยเหลือในเรื่องที่ท่านกำลังเดือดร้อน หรือไม่ก็มีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงิน ท่านใดที่ทำธุรกิจค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์รับจ้างทั่วไปทำงานบริการต่างๆ หรือว่าเป็นนักลงทุนนะคะ ช่วงเดือนนี้การเงินของท่านดีขึ้นมีผลกำไรรายรับเพิ่มขึ้นค่ะ บางท่านได้รับการอนุมัติวงเงินกู้ยืมสำเร็จ บางท่านได้เงินจากบางอย่างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้หรือว่าได้เงินจากการเจรจาต่อรอง ท่านจะสังเกตได้เลยค่ะว่ารายรับของท่านเพิ่มขึ้น แต่หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลย และกำลังเครียดหรือว่าวิตกกังวล กลัวจะไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สิน และใช้จ่ายในส่วนต่างๆ หรือว่าชีวิตประจำวัน ขอบอกให้ท่านได้คลายความวิตกกังวลใจตรงนี้เลยนะคะว่า ท่านจะมีทางแก้ทางออกค่ะ การเงินจะไม่มีคำว่าทางตัน ที่สำคัญอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออย่าได้เครียดล่วงหน้าไปเลย แต่ว่าจงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะ แต่หากท่านค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มก็ให้ท่านเร่งลงมือทำนะคะ หรือ หากท่านนั้นมีความวิตกกังวลท่านนึกถึงใคร ก็ให้เข้าไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนคนนั้นได้เลยค่ะ เพราะท่านจะทำสำเร็จ หากท่านกำลังทำอะไรอยู่จงทำให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่ เพราะท่านจะทำสำเร็จเช่นเดียวกัน การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ และท่านมีดวงหมดเงินไปกับงานค่ะ บางท่านก็จะมีการนำเงินไปลงทุนเพิ่มหรือว่าต่อยอดในส่วนต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับงานของท่าน หรือว่าบางท่านก็จะได้ซื้ออุปกรณ์การทำงานใหม่ มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้หรือว่าอยากได้มานาน มีดวงได้ซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางชัดเจนมากเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านเพิ่มขึ้น นี่ก็ชัดเจนเช่นเดียวกัน มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงิน กับเรื่องราวภายในบ้าน เช่น นั่นพัง นั่นแตก นู่นเสีย นี่ต้องซ่อมนะคะ มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายค่ะ จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามานะคะ มีดวงหมดเงินไปกับการดูแลและรักษาสุขภาพ ใหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรัก หรือว่าบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านจะเพิ่มขึ้น และค่าใช้จ่ายที่เข้ามาในช่วงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆ เพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะรั่วไหลพอสมควร แต่ข้อดีก็คือว่าเงินบางอย่างที่ท่านจ่ายไปท่านจะไม่สูญเปล่า เพราะว่าท่านจะได้บางอย่างมาทดแทนค่ะ เช่นได้รอยยิ้มได้ความสุขได้ทรัพย์สินบางอย่างมาครอบครองมีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือว่าช่วงนี้ห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาด ให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือ อย่าช่วยเพราะสงสาร จงช่วยเพราะเขาเป็นคนดีและช่วยเท่าที่ท่านสามารถช่วยได้เท่านั้น ช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านและรถ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆหากท่านจะลุกจะก้าวเดินก็ระวังลื่นสะดุดหกล้ม จะหยิบจับอะไรก็ระวังจะทำหล่นแตกเสียหาย และที่สำคัญให้ท่านระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ หยุกยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋านะคะ ระวังภูมิแพ้กำเริบ ระมัดระวังสายตามีปัญหาตาเจ็บตาอักเสบตาพร่ามัว มองอะไรไม่ค่อยชัด ระวังการรับประทานอาหาร เช่นท้องอืดแน่นท้องกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยปวดท้องกระเพาะกำเริบ ขอให้ชาวราศีเมถุนดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย สวัสดีค่ะ